พาสเทลที่ถูกต้องแอปเปิลเรียงสี เบิกช็อกโกแลต ได้แล้วทุกคน
พี่จะทำปุดทุก EP ไม่ได้นะ
ใส่สีผสมอาหารผงแอปเปิล
เอา
วิอร่อย ใส่เม็ดแอปเปิลจึง ผงแอปเปิล เมล็ด เลเวล3แอปเปิล เนียนเลเวล5
โอ้
แอปเปิล Final
ใส่ประชดมากเลยอะรอบเนี้ย
สีระเบิด 2 เท่าเลยอุ้ยเม็ดแตกไปแล้วเราเป็นเนี้ยเฮ้ยได้
สวย
สวยอะต้องใส่ใบก่อน เบิกใบแอปเปิล สมุนไพรบางอย่าง
มะกรูด
แอปเปิลเรียงสีพาสเทลที่ถูกต้องไล่เฉดคือดีเกินอะรอบเนี้ยภูมิใจ เราจะเริ่มจากสีอ่อนสุดก่อน สีขาวดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดูในกล้องแบบขาวๆใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเขียวอ่อนนะ มันไม่จุ่มไหม อันนี้คือแบบสีพาสเทลสุดๆเม็ดตรงไหนอะ ไม่ถ่ายจริงทุกคนรสชาติเหมือนอันแรกเป๊ะพาสเทลแบบน่ารักอะ เจอเม็ดแล้ว เข้มขึ้นมาอีก มือแมวอยากกินด้วย กินไม่ได้ สีเข้มขึ้นมาอีก อะไรลูกใส่อยากกินแอปเปิล เขาว่าอันเนี้ยโคตรเข้มข้นแน่ คือแอปเปิลมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆใช่ป่ะแต่แอบแปลกอันเนี้ยมันมีรสชาติเค็มเข้ามาด้วยอะ และอันที่เข้มข้นที่สุดความทรมานของเรากำลังจะจบสิ้นแต่ตอนเนี้ยท้องเขาแน่นมากแข็งอะ อันนี้เม็ดเยอะมาก จากที่กินมาทั้งหมดอันเข้มสุดอร่อยสุดครั้งหน้าเรามาทำผลไม้อันเล็กๆดีกว่า